ครับก็สวัสดีนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องหนุ่มลูกทุ่งพอเพียงนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ สาขาสุโขทัยนะครับอำเภอสวรรคโลกตำบลคลองกระจงนะครับผม ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าฟาร์มนะครับ นะหน้าฟาร์มก็จะมีป้ายลักษณะนี้นะครับเขียนเบอร์โทรไว้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มนะครับผม จะให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆเห็นนะครับบรรยากาศรอบๆฟาร์มนะครับผม ฮะ อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะครับตอนนี้หญ้ารกมากนะครับยังไม่ได้ตัดนะครับผม ก็ ลักษณะฟาร์มนะครับอันนี้โรงเรือนนะครับโรงเรือนนี่ผมทำนะครับ8x12นะครับ หน้าโรงเรือนนี่ กว้างนะครับ12 เมตรนะครับส่วนด้านข้างเนี่ย นะครับกว้าง8 เมตรนะครับผม นะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับผมก็จะปลูกเป็นข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดเอาไว้ให้หนูครับหญ้าเนเปียนะครับ อันนี้เป็นซุ้มมะปรางพันธุ์นะฮะ จะไปลงทางหลังบ้านนะครับ ส่วนภายในรั้วนี่ผมจะปลูกนะครับ เป็นผลไม้นะฮะที่ <laughs> เจ้าของฟาร์มชอบกินนะพูดง่ายๆ <laughs> พี่ผมมาปลูกไว้นะครับ ชอบกิน เนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นประตูทางด้านหลังนะครับออกไปทางสวนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็ ประมาณ2 งานได้นะครับผมประมาณ2 งาน นะ ก็ ลักษณะนี้ครับภาพมันอาจจะออกมืดๆสักนิดนึงนะครับผม <laughs> เพราะฝนใกล้จะตกแล้วไปเดี๋ยวผมพาไปดูในฟาร์มครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครับ หลายคนจะเห็นนะครับทางด้านนี้นะครับทางด้านขวามือผมเนี่ย นะ นี่คือบ่อผสมนะครับคือ บ่อหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม ที่ทุกคนเห็นนะครับด้านนี้ก็ คือบ่อผสมนะครับแต่ด้านนี้ รอทำความสะอาดอยู่นะครับผมทำความสะอาดบ่อถ่ายแกบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูทางด้านนี้ดีกว่านะครับผม ครับหลายคนจะเห็นนะครับ บ่อนะครับผม เนี่ย ความสูงนะครับประมาณนะฮะ40 เซนนะครับผม2วงเทิร์นกันนะครับก็80 เซนนะครับ ฝาก็ ใช้อย่างกลางๆครับไม่บางไม่หนาเกินไปนะครับ สำหรับตูดบ่อนะครับตูดบ่อไม่ได้เทนะครับไม่ได้เทตูดบ่อนะครับผมอันนี้เพราะว่าผมเทพื้นปูนไปแล้ว ตูดบ่อนี่ก็ปล่อยเลยครับเอาวงกิ้งขึ้นมาวางได้เลยนะครับผม นี่ครับผมจะเจาะรูระบายอากาศไว้ข้างบนนะครับผมเจาะรูระบายอากาศไว้ข้างบนด้วยนะครับผม นี่ภายในบ่อนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมภายในบ่อนะครับ อันนี้คือ การผสม1:3นะครับ นะ ผู้1เมีย2นะครับผม ระบบการให้น้ำนะครับ ระบบการให้น้ำนะครับ ก็จะเป็นข้องอแบบนี้นะครับ ข้องอสแตนเลสนะครับผม สำหรับด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นนี่ครับท่อ PVC นะครับ นะ แล้วก็ขวดเบียร์ที่ เรา กินแล้วนะครับ <laughs> ก็นำมาประยุกต์ใช้ครับผม หลายคนอาจสงสัยนะครับผมถ้าไม่เทตูดบ่อนะครับ ถ้าไม่เทก้นบ่อนะครับถ้าไม่เทก้นบ่อ เห็บมดมันจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับผม เรามีแป้งนะครับผมเห็นสังเกตเห็นแป้งนะครับ เรามีแป้งนะครับไว้โรยฆ่าเห็บฆ่ามดนะครับผมเนี่ย จะโรย ทุกบ่อนะครับผมโรยบริเวณด้านนอกนะครับผม เพื่อให้ มดเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้นะครับผมมดเห็บอะไรต่างๆนะครับ สำหรับบ่อแถวนอกนะครับบ่อแถวนอกเนี่ย ผมก็ จะเว้นไว้นะครับบ่อแถวนอก เว้นไว้ทำไมนะครับเพราะว่าเวลาถ่ายแกบนะครับ บ่อเนี่ยผมจะเว้นไว้ ปล่อยว่างไว้1บ่อนะครับ1บ่อต่อ1แถวนะครับเพื่อที่เวลาถ่ายแกบนะครับ เราจะนำหนูนะครับจากบ่อนี้นะครับเนี่ยบ่อเนี้ยนะครับ เราก็จะนำหนูจากบ่อเนี้ยนะครับ ย้ายลงมานะครับย้ายมาไว้ที่บ่อนี้ เมื่อย้ายมาไว้ที่บ่อนี้เสร็จเราก็จะทำความสะอาดบ่อนี้ครับพอทำความสะอาดบ่อนี้เสร็จใส่แกบใส่ฟางอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็จะย้ายหนูนะครับ จากบ่อต่อไปนะครับมาลงที่บ่อนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้การทำความสะอาดนั้นง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้เป็น นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เนี่ยวันที่คลอดนะครับผมจะจดไว้นะครับวันที่คลอดของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอันนี้ ครับก็ 3-4 เดือนครับบ่อนี้ โรงเรือนนะครับขนาด12 คูณ 8เนี่ยนะอย่างที่เห็นเนี่ย12 คูณ 8เนี่ย จุบ่อนะครับ ตอนนี้จุบ่อได้นะครับที่ผม จุบ่อไว้เนี่ยตอนเนี้ย120บ่อนะครับผมเนี่ยทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งนู้นจะไม่ได้เทปูนครับฝั่งนู้นจะวางกับดินนะครับผมแต่ผมเทตูดบ่อฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้ไม่ได้เทนะครับวางบนปูนนะครับ ก็นะครับ120บ่อครับ หรือนะครับ ใครที่มีโรงเรือนขนาดนี้อาจจะมาวางได้มากกว่านั้นนะครับผมแต่นี่ผมวางเอานะครับ ความกว้างนะครับในความกว้างระหว่างทางเดินเนี่ยประมาณ80 เซนนะ50 เซน80 เซนนะ ตัวผมมาเข้าได้นะครับเข้ามาทำความสะอาดได้ถ้าแคบกว่านี้ก็จะลำบากครับผม นะครับก็ มีการจดนะครับจดอายุของหนูนะครับจดเดือน นะครับ <coughs> สำหรับอันนี้นะครับเป็น แม่พันธุ์นะครับ เนี่ย คลอดลูกนะครับ ลูกอยู่อายุในตอนนี้นะครับของลูกที่เกิดมานี่ก็ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์นะขนจะเริ่มดำแล้ว เริ่มดำเริ่ม มีขนนะครับ นะแล้วก็ติดไฟไว้ด้วยนะครับผมข้างบนนะ บรรยากาศก็ร่มเย็นครับ ภายในฟาร์ม นะ หลังคานี่นะครับเราไม่ได้ทำต่ำนะครับเราจะทำให้สูงนะครับสูงประมาณ รู้สึกว่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนี่2.80 เมตรหรือไงนะครับตอนนั้นที่ให้ช่างทำนะครับผม นะ ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือความร้อนนะครับความร้อนจะไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่นะครับเพราะด้านหน้าก็จะปล่อยโล่งอย่างนี้นะครับอากาศจะถ่ายเทครับถ่ายเทได้สะดวกนะครับ <coughs> นี่จะเป็นผสม1 ต่อ 1นะครับผม นะ บ่อก็ในบ่อก็จะประมาณนี้ครับ นะในบ่อก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับหนูในฟาร์มเรานะครับผมนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ นะ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับทิ้งเบอร์โทรให้นะครับฟาร์มเรานะครับจะมี หนูอายุนะครับที่จำหน่ายนะที่ครบรอบจำหน่ายนะครับอายุประมาณนะครับ2 เดือนนะ2 เดือน นะก็ตกชุดละ1,000นะครับผมไม่รวมค่ากรงนะครับหรือไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม สำหรับ3 เดือนนะครับ3 เดือน ก็ 1,500นะครับผมชุดละ 1,500ครับอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับนี่อันนี้จะเป็นหนูนะครับหนู2 เดือนนะฮะ อันนี้ มีลูกค้านะครับลูกค้าจองไว้ละ ก็ไม่ใช่ลูกค้าก็คือลูกฟาร์มแหละครับอันนี้คือของลูกฟาร์มนะครับ ลูกฟาร์มจองไว้ละ มืดนะครับมันมืดต้องขออภัยด้วย นะครับ อันนี้ผมทำคลิปตอนเย็นนะครับผม พอดีตอนเย็นมาให้น้ำหนูนะครับก็เลย ทำคลิปซะหน่อยนะครับ นี่นะครับ 2 เดือนนะครับผม3 เดือนก็มีนะครับผม3 เดือน เดี๋ยวผมพาไปดู3 เดือนครับ นะครับ3 เดือนนะครับนี่คือหนู3 เดือน น้ำหนักผ่านเกณฑ์หมดนะครับผม5 ขีด6 ขีด7 ขีดเนี่ยผ่านเกณฑ์หมดนะครับผมสำหรับหนู3 เดือนนะครับถ้าหนู2 เดือนนี่จะอยู่ในประมาณนะครับ น้ำหนักนะครับ4 ขีดขึ้นไปนะครับผม4 ขีดนะครับ น้ำหนักที่ผ่านเกณฑ์นะครับ นี่นะครับ อาจจะเอามืดๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะทำคลิปพรุ่งนี้เช้านะครับแต่อันนี้ ได้โอกาสมาแล้วก็เลยลองทำดูนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอายุ2 เดือนถึง3 เดือนขึ้นไปนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0824029450 นะครับดีมนะครับผมหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับผม นะครับ 0648291962 บูมนะครับผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือท่านใดที่สนใจสะดวกมาดูด้วยตัวเองนะครับมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนะครับก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาศึกษานะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอ๋อและที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจนะครับคนเลี้ยงหนูพุกยักษ์นะครับสุโขทัยนะครับแล้วผมจะทิ้งรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามมันได้เยอะๆนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องของผมนะครับหนุ่มลูกทุ่งพอเพียงนะครับจาก YouTube Channel นะครับผมก็ ไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับไปทำอะไรนะครับก็ ต้องติดตามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ